วันนี้เราจะไปเขาใหญ่กันนะครับ เราจะไปขึ้นฝั่งปราจีนบุรี ทริปนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
หลังจากเราขับรถตามทางมาเรื่อยๆแล้ว เราได้ไปกินข้าวกลางวันกันที่ร้านเจ๊น้อยไก่หมุน ซึ่งจะมีอาหารให้เราเลือกซื้อเลือกกินได้มากมาย ซึ่งเพื่อนเคก็ได้บอกผมว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง และแล้วเราก็มาถึงทางเข้าเขาใหญ่ ซึ่งจะมีค่าเข้าคนละ 30 บาท
ตอนนี้เราก็ถึงทางขึ้นของเขาใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูการว่าเราเวลาเราเจอสัตว์ เราต้องควรปฏิบัติกับสัตว์ยังไงนะครับ เวลาเจอมันนะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นมีพื้นที่ประมาณ 2,186 กิโลเมตร มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด 4 จังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา นครนายก สระบุรี และปราจีนบุรี
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid.
ที่แรกที่เราแวะเที่ยวกันนั่นก็คือน้ำตกเหวนรก ซึ่งจะใช้ระยะทางในการเดินทางประมาณ 3 กิโลเมตร เส้นทางก็จะสามารถชมธรรมชาติตามริมทางได้ เส้นทางการเดินทางนั้นก็จะเริ่มยากลำบากตามระดับไปเรื่อยๆ การเดินภูเขานั้นท่านจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่งั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ผมมีความเชื่อว่าอะไรที่มันยากลำบาก มักจะมีความสวยงามตามหลังมาอยู่เสมอ หลังจากที่เรานั่งพักจนหายเหนื่อยแล้ว เราก็ทำการเดินทางกลับ ซึ่งตามทางก็จะมีแมลงสัตว์ต่างๆ รวมไปถึงทากตัวน้อยด้วย ซึ่งมันได้กินเลือดของเพื่อนผม จนมันกลายเป็นทากตัวอ้วนไปแล้ว ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงผากล้วยไม้ จุดหมายที่เราตั้งใจจะมา พื้นที่โดยส่วนใหญ่ก็ถูกจับจองไปหมดแล้ว ในที่สุดเราก็หาที่จนเจอแล้วเริ่มตั้งแคมป์กัน จากนั้นเราก็เริ่มมาทำอาหารเย็นกินกัน กินเสร็จไม่ทันไร สัตว์ป่าก็เริ่มออกหากิน สัตว์ตัวแรกที่เราเจอในค่ำคืนนี้ก็คือเจ้าเม่นตัวน้อยตัวนี้ แล้วไม่ทันไรเราก็เจอกวางแอบมากินอาหารที่เต็นท์ของเราอีกตัวหนึ่ง เช้าวันต่อมาเราได้เดินทางไปที่น้ำตกผากล้วยไม้ ซึ่งใช้ระยะทางในการเดินทางประมาณ 1 กิโลเมตร เส้นทางก็จะค่อนข้างลำบากกว่าผานรก หลังๆเส้นทางจะเริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มไต่เชือกลงไปตามหน้าผาเพื่อเดินทางต่อ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมเคยพูดไว้ครับ ว่าความยากลำบากนั้นจะตามมาด้วยความสวยงามเสมอ ในที่สุดเราก็มาถึงน้ำตกผากล้วยไม้สักที ธรรมชาติจะไม่ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่ทำร้ายธรรมชาติก่อน